อยู่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ มาไล่นกกันที่เสาไฟอะค่ะ แล้วก็เห็นรถรถสีดำอะค่ะ ออกจากซอยบ้านจ้องซอยหนึ่งไปแล้วก็ ไม่แล้วก็เข้าตรงนี้ไปเลยอะค่ะ
ย้อนศรนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะย้อนศรตรงนี้เลยอะค่ะ
แล้วเขาทำยังไงกันหลังจากที่ย้อนเสร็จ
ก็ ก็มีรถสีขาวนะคะคันเขาก็จอดอะค่ะเขาก็แบบว่าเปิดไฟแต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรมากมายค่ะเขาก็ไม่ได้เขาก็หยุดรถให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วมันมีรถกี่คันที่ที่ตาม
น่าจะหลายคันอยู่นะคะ หนูถ่ายไว้แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดมากอะค่ะ
แล้วปกติก่อนหน้านี้เคยมีไหมเคยมี
มีมีมีประจำอะค่ะประจำค่ะบ่อยมากเดี๋ยวมอไซค์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประจำเลยเหรอ เอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่ไปย้อนไปยูเทิร์นนู่นอ่ะทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาใช่คนพื้นที่หรือเปล่าหรืออะไรหนูก็ไม่แน่ใจหรือว่า เพราะว่านิสัยของเขาหรือว่าอะไรหนูก็ไม่แน่ใจค่ะ
แต่มีบ่อยใช่ไหมอย่างนี้
มีบ่อยค่ะ เพราะว่าหนูอยู่ในร้านหนูจะเห็นตลอดค่ะ
มีทั้ง
แต่ว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะค่ะ
อ๋อมีทั้งมอเตอร์ไซค์
มีค่ะมอเตอร์ไซค์ก็ก็บ่อยอะค่ะ
รถทุกชนิดเลย
ค่ะรถพม่าก็มีค่ะ
ประจำเลยไหม
ก็ เดือนหนึ่งก็หลายครั้งอยู่อะค่ะ ไม่น่าจะถึงสิบสักเท่าไหร่ก็ก็เยอะอยู่อะค่ะ เห็นบ่อย
แล้วเคยมีชนกันไหมมันย้อนศรแล้วชนกันมีไหม
ๆก็ก็ยังไม่เคยเจอนะคะ แต่ว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากๆค่ะ
อุบัติเหตุที่เป็นลักษณะไหนมาถึงบาดเจ็บถึงขาหักอะไรถึงอะไรไหม
เอ่อบางทีก็
ถึงตายไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงค่ะ ก็ ออกมาไม่ดูบ้างกลับรถไม่ดูบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ย้อนศรไปทางนู้นบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเค